Got Whitney in the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man.
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสาธิตนะคะการนับช้าๆในเพลง Mambo Number 5 นะคะเป็นเพลงที่ค่อนข้างเร็วมากเลยแต่ครูวิจะนับก้าวให้ช้าๆชัดๆนะคะเรามาเรียนรู้กันค่ะนะคะใน1เซตก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเต้นทั้งหมด4ด้านนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูการเต้นกับเพลงด้วยนะคะเรามาเริ่มเลย เริ่มที่เท้าขวา นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เซตที่2คือการหันหลังกลับนะคะ หันหลังกลับ9 1แตะ2หันขวาแล้วพลิกตัวกลับนะคะแยก3แตะ4แยก5แตะ6แยก7แตะ8ง่ายเห็นไหมคะแยกข้างๆเท่านั้นเองจบแล้วนะคะเซตที่2ต่อด้วยเซตที่3นะคะคือการถอยหลังครูวิหันข้างให้นะคะ สมมุติว่าเราจบตรงนี้แล้วเราถอย1วาง2ถอย3วาง4แปลว่าตรงนี้ช้าแล้วถอยหันซ้ายถอย5ถอย6 7 8นะคะถอยแล้วเอียงตัวไปทางซ้ายแล้วเริ่มใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยนี่คือทั้งหมดของท่าเต้นมีแค่นี้เลยแต่ดูคุยจะเริ่มนะคะจากด้านหลังแล้วให้เราเห็นทิศทางของการเคลื่อนที่นะคะแบบถูกต้องนะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ขวา1 2หัน3 4 5 6 7 8ถอย1วาง2 3วาง4แล้ว5 6 7 8เริ่มใหม่2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8หัน1 2 3 4 5 6 7 8ถอย1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ขวา1 2หันกลับ3 4 5 6 7 8ถอย1วาง2ถอย3วาง4แล้ว5 6หันซ้าย 7 8 นะคะ แล้วก็ เริ่มใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเต้นกับเพลงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, please set in the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man.
2 3 1 2 3 4 5 6 7 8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  1 2 3 4
Mambo number 5.
ค่อนข้างเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิดีมากด้วยเหมือนกันนะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ ได้ออกกำลังกายดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ